สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบผมอีกเช่นเคยในเกม Core keeper ขุดเหมืองสุดหรรษาของเรา ซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะมาทำฟาร์มเลี้ยง monster ตัวใหม่ครับที่อัปเดตมาในไบโอมทะเลก็คือ monster เห็ดนั่นเองครับผมหลายๆคนนะครับที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็จะงงว่าเอ้ยไอ้ monster เห็ดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนทำไมเราไม่เจอนะครับผมผมจะมาอธิบายให้ฟังครับว่าเราสามารถเลี้ยงมันได้ไหมแล้วก็สามารถหามันได้จากไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผม เอานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่าเราสามารถเลี้ยงมนุษย์เห็ดได้ยังไงและปลูกเห็ดได้ยังไงนะก็ก่อนอื่นนะครับเราต้องมีดินเห็ดราอันนี้ก่อนนะครับผมดินเห็ดราครับวัสดุคลุมดินแทรกด้วยไมซีเลียมเมื่อเวลาผ่านไปจะมีเห็ดและมนุษย์เห็ดเติบโตขึ้นบนนั้นนะครับผม ก็คือวิธีหาไอ้ดินเห็ดราเนี่ยครับเออสำหรับคนที่เล่นเซฟเก่านะครับผมหรือเล่นก่อนที่มันจะอัปเดตไบโอมทะเลมาเนี่ยแนะนำว่าให้สร้างโลกใหม่แบบผมนะครับผมแล้วก็เดินหาในไบโอมดินได้เลยเพราะว่าในไบโอมดินนะครับจะ drop พวกดินเห็ดราอยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็พวกมนุษย์เห็ดก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเก่าเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราขุดกันไปเยอะแล้วนะฮะมันเลยแบบว่าไม่มีดินเห็ดราให้เรานะแนะนำว่าให้สร้างเซิร์ฟใหม่จะเจอเยอะกว่านะครับผมแล้วก็ดินเห็ดรานะครับสามารถได้จาก drop จาก monster slime สีส้มได้ด้วยนะแต่ว่าอัตรา drop มันก็น้อยมากเลยแนะนำว่าให้สร้างเซิร์ฟใหม่มาขุดจะดีกว่านะครับผมอย่างนี้เลยฮะ พอเราสร้างมาเซิร์ฟใหม่เนี่ยเราก็ขุดกลับไปเซิร์ฟเก่านะครับผมขุดไปได้เยอะๆเลยเดี๋ยวผมจะขุดไปให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็เก็บเห็ดไปด้วยนะ แล้วก็ไอ้ monster Shrooman นะครับเราสามารถเจอได้ด้วยนะครับในเซิร์ฟใหม่นี่เห็นไหมฮะนี่ครับผมเจอสองตัวเลย มันก็น่ารักมากเลยนะฮะแต่ว่ามันก็ยังตีเรานะ damage มันก็น้อยมากๆดูดิดูมัน มันเดินชนกำแพงด้วยนะฮะ มันแบบมันน่ารักเกินอ่ะดูดิ นี่อ่า ก็แนะนำว่าเลี้ยงไว้ดูเล่นน่าจะน่ารักมากนะครับผมเดี๋ยวผมขอขุดไปก่อนนะ เดี๋ยวผมขอลองตี Shrooman นี่ซิว่ามัน drop อะไรหรือเปล่า นี่ฮะไอ Shrooman นี่ก็จะ drop พวกเห็ดมาด้วยนะบางทีก็จะ drop ดินเห็ดรามาด้วยครับผม ก็เดี๋ยวเราขุดดินเห็ดราตรงนี้ไปเยอะๆเดี๋ยวผมจะไปสร้างฟาร์มที่เซิร์ฟตัวเองให้รับชมกันนะครับผม เอาล่ะครับตอนนี้ผมก็กลับมาที่เซิร์ฟเก่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มเห็ดกันดีกว่านะครับผมแล้วก็เราจะมารอดูกันครับว่าฟาร์มเห็ดที่เราทำเนี่ยมันจะผลประกอบการเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมเลือกพื้นที่ก่อนนะครับผมว่าจะทำตรงไหนดี เออผมว่าผมจะทำแถวๆตรงนี้ไว้ก่อนนะกันนะครับผม ประมาณตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราขุดไฟตรงนี้ออกไปก่อน ปึ๊บปึ๊บ ส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้เป็นรั้ว scarlet แล้วกันนะฮะแบบว่าให้มันเป็นฟาร์มสัตว์เลี้ยงไปเลยน่ารักดี ประมาณนี้ฮะ กว้างไปหน่อยไหมเนี่ยลองดูก่อนแล้วกันแล้วก็ใส่รั้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาลงในส่วนของดินเห็ดลากันต่อนะครับผม ก็ในส่วนนี้ครับผมจะไม่ลงพื้นหนามนะครับในฟาร์มนี้เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้ Shrooman ตายนะ ของ drop มันไม่ได้แบบว่าต้องหาขนาดนั้น ผมจะเลี้ยงมันไว้เพื่อความเอ็นดูน่ารักดูเล่นนะครับผม แล้วก็เหมือนว่าฟาร์มนี้นะฮะมันจะสามารถปลูกเห็ดได้ด้วยนะ เนื่องจากว่าเห็ดเป็นพืชที่เราปลูกไม่ได้นะเมื่อก่อนนะครับผม แต่จริงๆเห็ดไม่ใช่พืชนะ เห็ดเป็นเชื้อรานะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มไว้นะครับผมแล้วเรามาดูกันครับว่าเห็ดกับมนุษย์เห็ดเนี่ยจะเพิ่มมากน้อยเพียงใดนะครับผมเดี๋ยวเราต้องรอเวลาก่อนนะ เดี๋ยวผมขอปูพื้นเห็ดไปก่อน ก็ดูเหมือนว่าพื้นเห็ดตรงนี้ผมก็วางไม่พอนะ เดี๋ยวผมไปหามาเพิ่มนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สัก ยี่สิบ นาทีมาดูกันนะครับว่ามันจะเพิ่มมากไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า
Two thousand years later.
นี่ก็ผ่านมาเป็นเวลาเกือบชั่วโมงเลยนะฮะ ผมรอแบบเกือบชั่วโมงเลยดูซิ ว้าว ตอนนี้นะฮะฟาร์มเห็ดของเราก็มีเห็ดมาบ้างแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวน้อยสามตัวนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะที่ปริมาณของพื้นที่น้อยไปหน่อยนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันเกิดน้อยมาก แต่ว่าแค่นี้ก็น่ารักแล้ว อันนี้แค่แบบชั่วโมงเดียวนะ ถ้าแบบรอสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยสองชั่วโมงอะไรเงี้ยน่าจะเยอะกว่านี้เยอะนะครับผม ก็จะเห็นว่ามีเห็ดอันเล็กนะครับที่เราสามารถเก็บได้ เห็ดอันใหญ่ก็มีนะครับผม อาจจะมีเห็ดยักษ์ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับผม อาจจะมีโอกาสเกิดน้อยมากๆอะไรประมาณนี้นะ แต่คิดว่าอันนี้ก็ค่อนข้างดีแล้วนะฮะสำหรับการทำฟาร์มเห็ดขึ้นมานะครับผมก็แบบน่ารักมากนะฮะ น้องก็วิ่งไล่เราอย่างสนุกสนานเลยนะฮะตอนนี้ แล้วก็วิ่งไปชนกำแพงบ้าง ชนนู่นบ้างนะครับผม ดูดิมันวิ่งแบบดอกแดกดอกแดกอะกระต่ายกระเต่าดอกแดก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 อะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับทำการฟาร์มเลี้ยงเห็ดนะครับผม ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ